สวัสดีครับเช่นเคยครับกับผมดรสมชายหัตถยาครับในรายการไทยเอ็ดไฟครับแล้ววันนี้ครับเรื่องราวที่เราอยากมาฝากท่านผู้ชมและเป็นเรื่องที่น่าสนใจสําหรับเราท่านๆนะครับวันนี้เรามาคุยเรื่องของเศรษฐกิจครับเศรษฐกิจช่วงนี้เป็นอย่างไรและจากนี้ไปเป็นอย่างไรเรามาติดตามชมครับสักครู่ครับ JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทุวีค่ามาหาศาลด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลาเปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับด้วยสินค้าที่หลากหลายจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย JNC โอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบ เมื่อการใช้ชีวิตกับธุรกิจเป็นเรื่องเดียวกันทุกอย่างรอบๆตัวคือรายรับของผมจะขยายธุรกิจก็ทำได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยเครื่องมือการตลาดที่ทันสมัยจะสมัครสมาชิกใหม่ก็ง่ายแค่คลิกจะพลิกชีวิตมาเป็นเจ้าของธุรกิจก็ง่ายนิดเดียว <Yeah! S 1> ใครๆก็มีชีวิตที่มั่นคงแบบผมได้ก็แค่เปลี่ยนทุกการใช้จ่ายให้เป็นรายรับ โอกาสดีๆอย่างนี้คุณก็มีได้ครับ Joy Coin ธุรกิจขายตรงสะดวกซื้อแนวใหม่ให้คุณู่อเส้นทางแห่งรวบมิเรง่ายๆเพียงปลายย้ดสัมผัส Joy a n Coin Innovative Modern Trade MLM ครับอย่างที่รับทราบกันนะครับว่าวันนี้เราจะพูดเรื่องเศรษฐกิจนะครับแต่เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมีความสําคัญอย่างไรก็อย่างที่รู้กันครับว่าจากภาวะการเมืองก็ดีปัจจัยทางสังคมก็ดีแล้ววันนี้ครับมีผลกระทบกับเศรษฐกิจ เราคงรับรู้ได้ว่าอะไรเกิดขึ้นและที่สําคัญครับก็คือว่าเราคงอยากรู้มากกว่าว่าอะไรในอนาคตจะเกิดขึ้นอย่างไรกับเ,เศรษฐกิจประเทศไทยวันนี้ครับผมอยู่กับผู้รู้ครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ประพัฒส,สอนคาสวัสดิ์ครับซึ่งท่านเป็นหัวหน้าสาขาวิชาการจัดการคณะบิหารธุรกิจมหาวิายารัยศรีปทุมนะครับวิยาเขตชนบุรีวันนี้ท่านอยู่กับเราซึ่งท่านเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญแล้วก็ ได้ติดตามเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็วันนี้ครับท่านจะมามอนิเตอร์ให้เราทราบว่าอะไรจากนี้จะเป็นอย่างไรครับ,วส,รบ,รรบสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ครับก็คงจะรับทราบกันนะว่าเรื่องของเศรษฐกิจเป็นเรื่องของปากท้องของคนทั่วไปนะครับ ได้ทราบว่าอาจารย์นี่ก็คงมีข้อมูลพอสมควรเลยเพราะเรยมีการติดตามมาแล้วว่าเรื่องของเศรษฐกิจจากนี้ก่อนหลังเป็นยังไงอยากให้อาจารย์ได้เล่านิดหนึ่งครับว่าเรื่องของเศรษฐกิจเป็นอย่างไรครับครับผมขอบคุณครับก่อนอื่นเลยผมขอแยกเป็นสองประเด็นนะครับ,รบประเด็นแรกก็คือสภาวะการเศรษฐกิจก่อนวันที่ย2ิบสองพฤษภาคมส5 5พห้าสิบเจ็ดแล้วก็หลังจากนั้นนะครับในส่วนของสภาวะการก่อนการก่อนการที่คอสชอเข้ามานะครับมีบทบาทเนี่ย ภาวะเศรษฐกิจบ้านเราค่อนข้างจะหดตัวครับสาเหตุหลักก็มาจากเรื่องของทางด้านเหตุการณ์การเมืองอนะครับซึ่งเราจะพิจารณาได้จากอัตราการเจริญเติบโตของรายได้ประชาชาติครับเราจะเห็นว่าในช่วงไตรมาสที่1ของปี57เนี่ย อัตราการเจริญเติบโตของรายได้ประชาชาติเนี่ยลดลงมาเหลืออยู่ที่ลบ3.1เปอร์เซ็นต์นะครับโดยคือ GDP ก่อนหน้านี้โตอยู่แล้วก็พอหลังจากมีเหตุการณ์เศรษฐกิจจากการเมืองถูกครับไตรมาสแรกนี่ก็เริ่มหดตัวแล้วดตัวมาประมาณลบ2.1เปอร์เซ็นต์ค่ะไตร์แรกก็หดตัวควอเตอร์แรกก็ควอเตอร์แรกก็เจ็ดหดตัวแล้วครับใช่ค่ะแล้วไตรมาสสองก็เริ่ม คอเตอร์สองนี้เริ่มจะดีขึ้นเนื่องจากว่าคอสชลงมาคือไม่ได้หดตัวมากแต่ก็ถือว่าดีขึ้นใช่ครับเมื่อที่บกคอเตอร์หนึ่งใช่ครับจากที่เรียนเมื่อครู่นี้นะครับว่าจากการที่ GDP ได้หดตัวลงมาประมาณลบ2.1สาเหตุหลักก็มาจากส่วนประกอบของ GDP นั่นแหละครับก็คือเรื่องของการจ่ายเเพื่อการบริโภคภาคควเรือนนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสที่4ของปีที่แล้วนะครับ เรื่องของการบริโภคภาคครัวเรือนเนี่ยหดตัวล,ลงมาอย่างต่อนเนื่องอนะครับเมื่อตอนควอเตอร์ที่หนึ่งปีห้าเจ็ดเนี่ยลงมาอยู่ที่ประมาณลบสามเปอร์เซ็นต์สาเหตุก็มาจากการที่ประชาชนในขาดความเชื่อมั่นครับในเรื่องของสภาพการเมืองทําให้มีการระมัดระวังในเรื่องของการจับใจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะครับประเด็นต่อมาก็เรื่องของการลงทุนนะครับใน,นเรื่องของการลงทุนเนี่ยการลงทุนค่อนข้างชะลอตัวครับในส่วนของ การลงทุนในด้านเครื <Gym. S 1> <to> <eni> ่องจักรอุปกรณ์เรื่องของการก่อสร้างซึ่งสอดคล้องกับมูลค่าของการนําเข้าที่ลดตัวลงมาประมาณ7.5เเซนตะครับในส่วนที่3ก็เรื่องของการเจ้าจ่ายภาครัฐการเจ้าจ่ายภาครัฐเนี่ยอย่างที่เราทราบกันในเมื่อที่ผ่านมาก็คือเกิดศูนยากาศทา้งน้านการเมืองนะครับจึงทําให้การเจ้าจ่ายภาครัฐเนี่ยค่อนข้างจะประหยัดนะครับทำให้การเจ้าจ่ายของรัฐไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยลด ลดลงมาประมาณ19เปอร์เซ็นตนะครับทั้งในส่วนของรัฐบาลเองเมื่อเทียบกับกับก่อนหน้านี้ใช่ครับไตรมาสที่แล้วใช่ว่าไตรมาสที่สี่วกันก็ไตรมาสเดียวกันปีที่แล้วใช่ครับใช่ครับจากนั้นก็ที่เรียนมาคููว่าที่ที่ต่ำลงเนี่ยมันจะเกิดทั้งภาครัฐด้วยแล้วก็ของรัฐวิสาหกิจด้วยนะครับในส่วนสุดท้ายคือในส่วนของการค้าระหว่างประเทศเราจะเห็นว่าตัวเลขของการส่งออกเนี่ย หดตัวลงครับเอ่อตอนแรกคิดว่าจะจะจะเพิ่มสูงขึ้นแต่ก็ไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับตอนแรกกะคาดเสนไว้ที่ห้าเปอร์เซ็นตแต่จริงๆแล้วคืออยู่ที่สามเปอร์เซ็นตสาเหตุหลักๆก็มาจากเรื่องของบรรยากาศทางการเมืองนะครับเรื่องของการที่ชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวในบ้านเราน้อยลงนะครับส่วนนี้เองทำให้เป็นสาเหตุหลักครับที่ทําให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยหดตัวครับในช่วงที่ผ่านมาครับ คือถ้าดูอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าโดยภาพรวมเนี่ยทุกอย่างชกชะง,งาจากความไม่มั่นใจคดีเรื่องของภาครัฐเองก็พอไม่มีรัฐบาลหรือรัฐบาลไม่กลับเคลื่อนรัฐบาลเองการสเปนเงินคือไม่มีการใช้ใจช่ายเมื่อประมาณาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีผลกระทบโดยโดยทั่วไปที่ทําให ความมั่นใจก็ดีาการพึ่งพลคนน้อยลงก็เลยทําให้เราเนี่ยมีปัญหาและไอส่งออกที่เราบอกว่ามันติดลบเนี่ยม,มันเกิดจากอะไรมันก็ไม่น่าเกี่ยวกับในประเทศนี้หลายหลายคนก็สงสัยก็ไหนเมื่อเขาบอกว่าต่างประเทศก็ดีแต่ทําไมเรายังติดลบอยู่นี่ส่งออกเพราะอะไรคบอันนี้เนื่องจากว่าต้องเข้าใจอย่างนะคะว่าเอ่อมันลักษณะของเศร,รษฐกิจของของเราเนี่ยมันมันเป็นทั้งสองกลุ่มหลายเซสชันแล้วนะคะคติดต่อกันไปนหมดเพราะนั้นเนี่ยลักษณะการส่งออก ปัญหาหลักปัญหาหนึ totally right. hmm. ่งก็คือเรื่องของราคาสินค้าเกษตรครับราคาสินค้าเกษตรตกต่ำด้วยนะครับในช่วงที่ผ่านมารวมไปถึงเรื่องของภาวะสงครามที่เกิดขึ้นนะครับเราจะเห็นว่าในช่วงที่สงครามได้เกิดขึ้นเนี่ยก็จะทําให้การส่งออกของรุ่นักชาตการชาตการกันไปหมดเลยนะครับครับก็แสดงว่าไอที่เขาโตๆกันเนี่ยมันก็มีผลกระทบ ไม่ได้ทําให้เรานเปิดโตตามแต่ที่เราส่งออกไม่ได้หรือน้อยลงเนี่ยเป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นจากปัจจัยภายในประเทศส่วนหน,นึ่งครับผมแล้วก็ความสามารถแข่งขันล่ะครับเราเราเป็นยังไงเรื่องนี้ในส่วนนี้ถามว่าเราก็แข่งขันได้ไหมเราสามารถเราจะซัวดตลาดได้นะครับในส่วนของทางด้านยุโรป สหรัฐยังเปิดได้แต่ว่าเราจะมาแผ่วในช่วงของในส่วนของจีนในส่วนของภาคภูมิภาคเนี่ยครับซึ่งส่งออกได้น้อยลงนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าที่มันลดลงเนี่ยมันเป็นทุกประเทศนะบางที่มีผลกระทบก็เลยราคาแม่เราเนี่ยส่งออกชะลอตัวลงครับรวมไปถึงเรื่องของการบอยคอรดด้วยครับแล้วปัจจัยเรื่องการเมืองเนี่ยนะครับพอหลังจากที่อาจารย์บอกว่าไอ้กอเนี่ยมันก็อย่างหนึ่ง หลังมาเนี่ยช่วงหลังมาเนี่ยช่วงนี้เป็นยังไงครับหลัง <C hips> จากเรามีคอสชอเข้ามาแล้วเป็นยังไงบ้างในส่วนหลังเนี่ยความมั่นใจของภาคเอกชนเริ่มดีขึ้น <C hips> นะครับเ,ออเรื่องของความมัออ่นลักษณะของการบริหารงานของขอคอสชที่เข้ามาเนี่ยมีลูปธร,รรมมากมากขึ้น้นะครับอย่างเช่นในเรื่องของเรื่องของการจํานําข้าวก็ดีนะครับเรื่องของการที่ พรบงบประมาณปีต่อไป2558ก็ดีในส่วนของเรื่องของโครงการปรับเงินในาราการก็ดี<ช>สิ่งเหล่านี้นะครับมันเหมือนเป็นเม็ดเงินที่วิ่งเข้ามาในระบบ<ช>นะครับทำให้เกิดความเชื่อมั่นของภาคเอกชนจึงทําให้ในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็ได้ปรับอัตราการเจรติบโตของ GDP ปี57เพิ่มขึ้นจากเดิมจะเดิมตั้งเป้าไว้ที่1.8ครับเปลี่ยนมาเป็น2.3เปอร์เซ็นต์ครับผมก็แสดงว่าโดยความมั่นใจล่ะ พอเริ่มมีรัฐบาลเหมือนไม่รัฐบาลเทาวรแต่ก็มีเหมือนกับมีผู้นำแล้วมีการขับเคลื่อนแล้วก็น่าจะมีทางทิศทางที่ดีขึ้นความมั่นใจมีทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นอาจารย์กังจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยดีตรงที่ว่ามีความมั่นใจเพิ่มขึ้นถูกต้องถูกต้องไหมครับก็เป็นปัจจัยสําคัญเลยที่ทําให้ GDP ขับเคลื่อนแล้วก็เติบโตได้ใช่ครับครับท่านผู้ชมครับก็คงจะเห็นภาพนะครับว่ามีปัจจัยที่เราคงจะได้วิเคราะห์ได้ว่า ก่อนและหลังเป็นอย่างไรเพื่อนที่ผ่านมาปัจจัยทางการเมืองก็ดีหรือว่าทางเศรษฐกิจนี่ก็ปลูกการเมืองเป็นหลักเพื่อนหลังจากนี้นะครับเราก็ต้องจับการนะครับว่าเอาแล้วจากนี้ไปเนี่ยเมื่อเรามีรัฐบาลเรามีอะไรที่เป็นองค์ประกอบที่จะทําให้เป็นการขับเคลื่อนเนี่ยมันสามารถทําให้เราเนี่ยนะครับขับเคลื่อนเศรษฐกิจและตเติบโตได้อย่างไรช่วงหน้าครับเรามาติดตามครับว่าจากนี้ไปเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นอย่าลืมติดตามนะครับ JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามาหาศาลด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลาเปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับด้วยสินค้าที่หลากหลายจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย JNC โอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบ เมื่อการใช้ชีวิตกับธุรกิจเป็นเรื่องเดียวกันทุกอย่างรอบๆตัวคือรายรับของผมจะขยายธุรกิจก็ทําได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยเครื่องมือการตลาดที่ทันสมัยจะสมัครสมาชิกใหม่ก็ง่ายแค่คลิกจะพลิกชีวิตมาเป็นเจ้าของธุรกิจก็ง่ายนิดเดียวใครๆก็มีชีวิตที่มั่นคงแบบผมได้ก็แค่เปลี่ยนทุกการใช้จ่ายให้เป็นรายรับ โอกาสดีๆอย่างนี้คุณก็มีได้ครับ Join Coin ธุรกิจ้ายตรงสะดุดซื้อแนวใหม่ให้คุณสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จง่ายๆเพียงไาย้ดสัมผัส Join a n Coin Innovative Modern Trade MLM ท่านผู้ชมครับกับรายการไทยไฟนะครับเรากําลังคุยกันเรื่องของเศรษฐกิจครับเมื่อครู่ตอนต้นรายการนะครับผมได้พูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจแล้วโดยเฉพาะท่านอาจารย์นะครับประพัฒสอนท่านได้พูดว่าวันนี้เรื่องของเศรษฐกิจนะครับปัจจัยที่ทําให้เราเนี่ยนะครับขาดความเชื่อมั่นคือเรื่องของการเมืองช่วงนี้ครับเราจะมาคุยกันต่อครับว่าจากนี้ไปเมื่อการเมืองสงบแล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นเชื่อมั่นได้ไหมครับว่าเศรษฐกิจจะดีแล้วอะไรที่เราจะฝากนาคต ได้กับเศรษฐกิจจากนี้ไปอาจารย์ครับอย่างที่บอกครับว่าวันนี้ใครๆก็คาดหวังแล้วก็รอคอยนะครับว่าเศรษฐกิจน่าจะดีนะมันจะดีจริงไหมครับผม ก่อนอื่นเนี่ยต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับท่านอาจารย์ครับคือว่าอย่างที่กล่าวไปเมื่อครู่นี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นผลกระทบทางด้านบวกนะครับ,รบมันก็จะมีผลกระทบทางด้านลบอีกส่วนนึงครับ <ừ> ที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างที่เราคุยกันเมื่อเมื่อครู่นี้ก็คือเรื่องของด้านของการส่งออก <ừ> ซึ่งเรายังส่งออกได้ไม่มากเท่าที่ควรนะครับคือก็ยังคาดหวังได้ไม่เต็มที่นะครับนั่นก็คือส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเก็บภาษีครับปีที่แล้วเราเก็บภาษีได้ไม่เข้าเป้า<ม>นะครับหายไปประมาณ28,000ล้านบาทนะครับซึ่งคิดเป็นกีเ่เปอร์เซ็นต์ครประมาณเกือบ7%ครับประมาณนั้น7%จเจากของปีที่แล้วนะครับ,รบนะครับซึ่งซึ่ง จึงทําให้กรมสรรพากรในในปีหน้าเนี่ยนะครับ,รบท่านก็ได้ตั้งเป้าไว้เพิ่มสูงขึ้นจากเดิมเนี่ยตั้งเป้าไว้เพิ่มขึ้นสิบปอร์เซ็นตะครับให้เก็บให้ได้ยอดประมาณหนึ่งจุดเก้าล้านบาทนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกอีก,อกมุมหนึ่งซึ่งเป็นผลกระทบด้านลบแต่ที่สําคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะมีบทบาทในอนาคตก็คือเรื่องของภาวะเงินเฟ้อครับคือเม็ดเงินต่างๆที่รัฐบาลใส่เข้ามาเนี่ย อย่างเช่นเรื่องของออโครงการปรับเงินเดือนข้าราชการก็ดีหรือว่าในส่วนของปัญหาสงครามที่เกิดขึ้นก็ดีส่วนนี้จะมีผลครับจะมีผลทําให้เกิดภาวะเงินเฟอ้อได้ในอนาคตเพราะว่าอย่าลืมว่าบ้านเราเนี่ยผูกขาดกับน้ํามันดิบ ของโลกเนี่ยรเ,ออเราซื้อน้ำมันดิบเข้ามาเนี่ย80%ของน้ำมันดิบทั้งหมดหในบ้านเรารเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงของราคาน้ํามันในตลาดโลกน้่นย่อมส่งผลกระทบต่อบ้านเราด้วยค,ค,ค,คือเราประมาณการกันว่าถ้าราคาน้ํามันดิบข,ขึ้นไปถึงประมาณ120บาทเลวเหรียญต่อ,อบาทเลวแล้วล้วก็จะมีผลกับภาวะเงินเฟ้อในบ้านเราครับจะเกิดเรื่องของออราคาสินค้าที่สูงขึ้นเรื่องของ การจ,จัดใจ่าใช้สอยที่อาจจะหดตัวลงไปอีกนะครับเรื่องของการส่งออกด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นปัญหาเงินเฟ้์ส่วนใหญ่เนี่ยจริง,รงๆแล้วมาจากต่างประเทศครับเป็นส่วนใหญ่นะครับปัญหาอิรักปัญหาซีเรียรตรงนี้ส่งผลให้ราคาน้ํำมันเพิ่มสูงขึ้นแต่ดูเหมือนสถานการณ์ปัจจุบันราคาน้ำมันก็ยังไม่ได้ขยับตัวในลักษณะที่ แว่งตัวทําท่ามันจะขึ้นไปเยอะยังไม่ขนาดนั้นก็ยังอยู่ในจะบอกว่าต้องอยู่ในช่วงของการแกว่งตัวที่แคบๆอยู่ใไม่มากเราจะไปกลัวไหมครับต้องไปกังวลหรือเปล่าเอออย่างที่ผมเรียนเมื่อคืนนี้ว่าถ้าถ้าราคาน้ามันดิบเนี่ยไม่สูงขึ้นไปถึงร2อยี่สิบนะครับก็ยังถือว่ายังยังคงอยู่ในภาวะที่ปลอดภัยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบ้านเราก็มีเรื่องของการ ตึงราคาน้ำมันเอาไว้ด้วย<ม>นะครับส่วนหนึ่งซึ่งรัฐบาลเนี่ยเข้ามาดูแลตรงนี้ะนะครับทั้งเรื่องของน้ํามันดีเซลแล้วก็เบนซินนะครับแต่ว่าอย่างที่ท่านนายที่บอกครับว่าถ้าราคาน้ํามันเพิ่มขึ้นไปสูงมากๆนะครับเกินกว่าที่เราจะตั้งรับไหวเนี่ย ราคาสินค้าในในประเทศเราก็จะสูงขึ้นครับครับ,รบแล้วนอกจากปัจจัยเรื่องที่บอกว่าราคาน้ํามันก็เป็นผลส่วนหนึ่งที่เราจะต้องัาวลน,นะเรื่องเงินเฟอ้อซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่กลับมีผลกับเราหรอกยังอีกไกลรเรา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 เห็นภาพนะอาจจะยังไม่รู้สึกว่ามันเข้ามาใกล้ๆเอาเป็นว่าถ้าเทียบเรื่องของการเมืองเนี่ยจะมีผลไหมจากนี้ไปดูจากนโยบ,บายรัฐบาลเองก็บอกว่าคงจะมีการขับเคลื่อนเพราะว่ามี มีโปรเจกต์เยอะแยะที่รอรรอยู่ข้างหน้านะรพร้อมที่จะใช้จ่ายพร้อมที่จะใช้เงินแล้วก็นี่ก็ใกล้ปีสิ้นปีงบประมาณปีที่แล้วเนี่ยนะปีเนี้ของปีนี้ซึ่งจะขึ้นงบประมาณปีใหม่เนี่ยน่าจะมีการใช้เงินล้างพ่อไปเยอะแยะเลยคิดว่าจะมีผลกับเศรษฐกิจหรือ GDP ของประเทศเราไหม อย่างที่เรียนนะคะว่าน่าจะโตขึ้นนะคะอย่างน้อยก็แต่ว่าอาจจะไม่ไม่ถึงขนาดมากมายนะเพราะอย่างที่บอกว่ามีภาวะอื่นๆเข้ามาแทรกซ้อนด้วยตอนแรกเราคาดการณ์ไว้ว่าถ้าไม่มีเหตุการณ์ปัญหาทางด้านสงครามเข้ามาเนี่ยเราจะโตขึ้นถึงประมาณ 4- 5%ถึงในปีหน้านะครับแต่ว่าเมื่อมีเหตุการณ์ตรงนี้เข้ามาเนี่ยคนจะต้องมีการกลับมาทบทวนกันใหม่อีกทีหนึ่งว่าเป้าของ GDP ปีหน้าเนี่ยคนจ่สึกประมาณเท่าไหร่ค่งคืออาจารย์กำลังมองว่าไอ้สงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมีผลต่อการ ออกเลยครับเรื่องนี้หรือว่ามันมีผลกับการบริโภคของเราหรือเปล่าภายในจะมีผลในเรื่องของหลายๆอย่างครับเรื่องของการลงทุนระหว่างประเทศเองก็ดีนะครับเรื่องของการการส่งออกสินค้าก็ดีเพราะว่าอย่าลืมว่าอิรักก็เป็นประเทศที่เราส่งสินค้าออกไปด้วยเหมือนกันนะครับรวมถึงประเทศในแถบตอนออกกลางด้วยเหมือนกันที่เราส่งสินค้าออกไปนะครับซึ่งตรงนี้แน่นอนว่าย่อมมีผลกระทบนะครับซึ่งส่วนนี้ จึงทําให้เราต้องมานั่งประมาณการกันใหม่อีกทีนะครับว่าจริงๆแล้วเราจะโตเนี่ยสักเท่าไหร่ครับในใจคิดว่าถ้ามองจากโดยภาพรวมเนี่ยในครึ่งปีหลังเราเนี่น่าจะมีสัดส่วนของ GDP ที่ถ้าบอกว่าต้นปีมาเนี่ยครึ่งปีเนี่ยตัวเลขหลายๆค่ายเบอกว่าประมาณหนึ่งกว่าสองนะแต่ถ้าครึ่งปีหลังเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันจะโตสักกี่เปอร์เซ็นต์ในความคิดของผมแล้วผมคิดว่า โตขึ้นครับแต่เพียงแต่ว่าณเวลานี้คือมันเหมือนจะเป็นการเริ่มต้นที่เพิ่งจะใส่เงินเข้าไปผลที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นเกิดขึ้นตอนควอเตอร์ที่4ก็คือในส่วนหลังเนี่ยนะจะมีผลซึ่งถ้ามองโดยรวมแล้วนี่ไปถึง4-5่ถ้าไหมอาจารย์มองผมว่าไม่น่าจะถึงนะไม่ถึงนะน่าจะประมาณ3%เปอเ็นป็นอย่างมากครับผมเน้นถ้าเฉลี่ยทั้งครึ่งปีแรกกับครึ่งปีหลังเอารวมแล้วก็น่าจะสักสองกว่าไม่เกินสามนะครับ หลังจากนี้เนี่ยถ้าบอกว่าเอาละถ้าดูการเมืองก็น่าจะลงตัวเซตเท่าดีแล้วนะมีรัฐบาลแล้วอีกไม่นานเนี่ยนะครับ,รบแล้วหลังจากนี้เนี่ยเรามองไปแล้วเนี่ยข้างหน้าเลยเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงประเทศไทยเราเนี่ยมองความสามารถเราพูดถึงขี่ความสามารถกันไหมอาจารย์คิดว่าเราแข่งขันก็ได้ไหมออในความเห็นของผมเนยคิดว่าแข่งขันได้ครับ,รบเพียงแต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาหนักแล้ว ค่อนข้างจะค่อนข้างจะเป็นปัญหาซึ่งป,ปัญหาโครงสร้างพื้นฐานเลยก็คือเรื่องของการศึกษานะครับซึ่งซึ่งตรงนี้มันจะทําให้เกิดในเ,เรื่องของลักษณะของการที่ AEC เข้ามาแล้วนะครับ,รบแต่ว่าเรายังไม่สามารถปรับตัวได้ทันกับกับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตกับ,รบตรงนี้ซึ่งซึ่งเราค่อนข้างจะวิตกกังวลอยู่วิตกกังวลอยู่ในในส่วนของเรื่องของภาษาก็ดีเรื่องของความรู้การศึกษาของของเด็กไทยเราเองก็ดีนะครับ ซึ่งตรงนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าจะเอามาคิดมากขึ้นนะครับกับการที่เราจะเตรียมพร้อมในสิ่งที่เอจะเข้ามาในอนาคตครับ แต่ว่าความสามารถเราเองเนี่ยก็ต้องปรับตัวด้วยนะถูกต้องครับเพราะว่าเราเองถ้าดูจากแรนกิ้งเราก็ยังไม่ได้ถือว่าอยู่ันดับต้นๆอยู่ในดับท้ายๆด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็จะมีผลใะนั้นระยะยาวมากกว่าที่บอกว่าการแข่งขันของเราความสามารถก็มาจากคนนะครับ,รบแต่ถ้าคนเราไม่เก่งก็คงจะสู้เขายากเหมือนกันครับแต่ถ้าโดยทรัพยากรนี่อาจารย์มองคิดว่าความสามารถแข่งในแง่ของออการที่เราเป็นศูนย์กลางเนี่ย จะเป็นไปได้ไหมเอ,อ่อถ้ามองในแง่นั้นผมว่าเป็นไปได้ค่ะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็เป็นถ้ามองในแง่ของแผนที่การภูมงวิสตร์แล้วเนี่ยเราก็แทบจะเป็นศูนย์กลางนะครับซึ่งแน่นอนว่าการลงทุนต่างๆนะครับเรื่องของการลงทุนเรื่องของเม็ดเงินต่างๆน่าจะไหลเข้ามาสู่ประเทศเรามากคําถามต่อมาก็คือว่าเราจะตั้งรับตรงนี้ยังไงนะครับเพื่อไม่เกิดปัญหาที่ที่มันแทนที่ผลดีกับเป็นผลเสียเข้ามาด้วยก็ต้องปรับตัวด้วยนะใช่ครับท่านผู้ชมครับก็คงจะเห็นภาพนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้น วันนี้เนี่ยสังคมไทยของเรานะีหลังจากที่เราผ่านร้อนผ่านหนาวก็ว่าได้นะครับว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วแล้วเราก็กําลังจะผ่านมันไปเนี่ยนะน่าจะเป็นโอกาสมากกว่าเพราะว่าถ้าดูจากสภาพความมั่นใจของผู้คนการบริโภคแล้วก็ความสามารถแข่งขันแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ด้อยหรือว่าเป็นอะไรที่เป็นอุปสรรคมากนะักเพียงแต่ว่าเราจะปรับตัวอย่างไรแล้วก็ทําให้เราเนี่ยสามารถแข่งขันได้ด้วยโอกาสที่รออยู่ข้างหน้านะครับวันนี้ประเทศไทยเรายังรอโอกาส มากมายที่เกิดขึ้นซึ่งเราเองต้องพัฒนาและปรับตัวนะครับผมเชื่อแล้วกันครับว่านี่คือส่วนหนึ่งที่น่าจะเป็นองค์ความรู้แล้วก็เป็นแนวความคิดที่ทำนั้นมีแนววิธีคิดที่จะปรับตัวนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราทั้งสองท่านขอราท่านผู้ชมไปก่อนครับครั้งหน้าครับเรามาติดตามกันใหม่ครับเรื่องของเศรษฐกิจติดตามจนนะครับครั้งหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ